มันก็คือไม่แล้วบ่สู ฝนสิตกได้วันที่เก้า
โอเค
ต้มกบพี่น้องแจ่วพริกดิบปลาขอบคุณพี่คนสวยนะจ้า
กว่านี่
ยายย่าน
จัดให้ ต้มกบจำแจ่วลงไอ้โน่ลง
บอคำมันเพแล้วนะมันมันบริยานอะไร
ไอ้ กินไอ้โน่จะไปนั่งข้างนี้คนสินั่งข้างลูกข่อยมันจังโตลงเร็ว
โอ้
หัวปูดมันกระดังนี่ปู มากินเฮา
บ่
ไปนอน
มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องคุณพี่
กินข้าว
คุณพี่กินกบบ่กินกบบ่ ปิ้งปลาดุกลุงกี้อันนี้
สีมือจีโน่
เขาตัวนี้เปลี่ยนกันตัวคิดเขา
เขายิงบอก
ตัวนี้กินเขาตัวนี้ มันจังแข็งไงตัวนี้มันเย็นนะอ้วนกินเออมันอ่อนมันแข็งพอดี
พอบักไก่เนี่ยมีแต่ตัวพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าว่ะ
ก็ยัง
ตัวว่าโอ้ยกิโลมันก็ยังน้อยพ่อเฒ่าจะพาพุด
อืม
บัดกบกบมันยังน้อยพ่อเฒ่าจะพาใส่พ่อเฒ่าว่ามาหาตัวคนพ่อเฒ่าบ่อะไรว่ามันหลักใส่อยู่ท้องมาเฒ่ามาว่าเมื่อวาน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยามมาพี่น้อง
อืม เพื่อนไม่ใส่
นี่ไปเนาะ แม่นเด้ อยึดโต่งข้างหลายเอามาผูกติ๊บนะ
นะยกกระบอกอ้วนนะ
อืมกินกับมันโลด อย่ากินหัวมัน
เบิดตีหัวมันไปกูจะคิดใหม่
อืม
เอาเล่น ของที่เพื่อนใส่นั่นน่ะ
อืมอยากเห็นพี่น้องเอ้ย กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ต้มกบ แซ่บบ่จีเนาะ ตัวไหนแซ่บ ตัวนั้นปลาใหญ่ เนาะ กบ
มาจากกบคล้ายคือกันเนี่ย เนาะเนาะ
อ่าเห็นบอก
ไงบ่โอ้ยมาใส่โลดไอ้โน่ ไอ้พวกอ้วน
เมื่อรถ
ไปพวกอ้วน เบ็ดก็มี
เมื่อนอนใส่เบ็ดหมดแล้ว
ไอ้พวกอ้วนที่นอนรับ มาส่ง ทุกคนสิส่งกันลบไปลบมาเห็นแล้ว
บ่เป็นหยัง
นอนอยู่ตุบาดาผม
อืม
ตุหมูผม
น่าจุดเรื่อง
หมูเราสิเบิดเคาะกันแล้วหนู
ไม่แซงเอากิน เอา
คือไปหานอนนอนแล้วก็นอนเบิ่งแซงพี่ปอบนำ เอาหนึ่งว่าใส่ปลาแดกตอน
มันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยมันมาแล้ว
ลุงกับข้าวแห้งจะไปกินข้าวกาแฟบ่ผมสั่ง
ไม่ขึ้นนะ ไม่ได้นะ
อีหนูที่บ่กล้านอนนำมาแล้ว
ห่วย ตีสามชิ้นชิ้นชิ้นลุกลุกลุกไปหายังเฮ็ดนะวะ
ถ้าแม่ถ้าแม่มันออกอยู่สุรินทร์นั่นได้หลายพันเติบพาเฮ็ดนะ เอาผืนนะ หมายถึงว่าถ้าเอาหาได้แบบนี้เขาขายโลละสองสามร้อยเด้
อืม ลิ้นแบบละลาย
แต่ยังน้อยนะใส่เบ็ดกบนำ ยามสามเถื่อ กบมันหลาย
มันลายอยู่โน่นเหรอ
ลายหันจะพายหัน
อืม
แดง
ยามมือหนึ่งสีเสือแล้วน้ำเงือก
แค่นั้นเราก็ย่ามมันย่ามมันก็มา
เนี่ยโน่เขาไปนอนพุ่น
กินเขาแล้วก็ย่ามใหม่
โน่
อย่างช่องรอบเลย
เขาไปนอนพุ่นโน่
ขี่กระเดือนมีอยู่บ่
นี่จ้ะยาม
เจ้า ไม่ส่งครบให้ใครบ้าง
ถ้าจะไปแดกแต่เช้าของมึงนะบ่ เจ็ดโมงกินแหละกูได้จะกินลง น้ำ น้ำ โอ้ยนี้ปลาก่อนเด้อ นี่ปลาก่อน
มาใส่ มาว่าได้ฮะ มึงไปแล้วแล้ว มาบ่เด้อมาบ่เด้อ
วะ แขนเสื่อมมึงนะ
มาแล้ว
มันแกงเกือบผีอะ
บ่เห็นบ่เห็น ไปเล่นอยู่หินผู้ลูกไปเล่นอยู่หินผู้สีส้ม ถ้าเล่นทั้งนี้แม่บ่เห็นมาบ่นะฮะ
นี่คือ การมืดบ่แล้วนะ
อืม ไม่ยัง
ทอดไข่ไว้ให้หมูส่งขึ้น
มันเทข้านแล้วแล้วก็เอาลงซาวลงซาวลงนะเออ เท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 ไว้
มันเรียน
นั่นอยู่
เอาเกิดกระถิ่น
ว่าให้มันแดดทางเนาะ
ฝนสิตกวันที่เช้ากว่าเนี่ย
เฮ็ดออกนี่
มันแดดเห็ดกระจำสิพ่น แต่ราคาสิขึ้นอีกลิว่ะ เห็ด
ราคาเห็นเหรอ
บ่มีไฟไปหาได้เธอว่าเขาบ่ฮู้
<coughs> จักมาตัวใดเราไปเกี่ยหินลงน่ะเนาะ กูเป็นคนไปตากขืน
มาบ่มีห้างเหรอ มาเสือแดงเบอร์แปด
ย่อให้เบิ่เลยสิปลูกดอกไม้ลงไปหนึ่ง
อืมหาขุดเองเนาะ
อืม
นางเล่นให้แล้วลูก
น้องเมื่ออยู่บางซินปลุกอันลุงเทน โอ้ นอนดมกดลุงเทนเมื่อคืน
อืมซิวขึ้นหนานะมึงลูกผม เอาปมล้างหนาไปใส่เด้อ
ใส่เป็นอยู่บ่
ใส่สบู่เป็นเน็ต อ๋อ เอาเนาะ จะใส่ไง เห็ดชวนปีที่แล้วยังนอนดำๆอยู่ ไม่มีหัวเป็นบ่าวเป็นหนาก็คิดเซิร์งนะคะ โอ้แกบอกอ้วน
มันบ่อ้วนฮะ
ใช่
เออ
ยังไง
แกก็เออ น้องที่ยืน อืมเขียวนี่วะ
โอ้ยมีแต่ว่าหิน
วิ่งยับไปด้วย
สวัสดีค่ะ
ทำเรียบร้อย
ยังมาบอกราคาซ้ำเบิ่งซื่อๆราคาตัวเอง
อืม เบิ่งซื้อมันเลยบ่เห็ด ลายมันเมื่อ
มื้ออื่นคุณนางสิ มันไปหาบักไข่
หึ
อืมสุดยอดเลย
มันเจ็ดกับใคร
ตักมัน
คนเดียวมันกับว่านะเหรอ
อืม
ไข่มันสิว่างบ่ตัดหญ้าให้งัวตัดเขา
ว้ายเนี่ยมันสิบอกว่า หาเงินซื้อนมให้ลูกเพื่อกันมาละ
หาเห็ด
ลูกมันเป็น
พอบางทีนะขั้นกันแบบว่าก็เกี่ยวกับแบบว่า กันหัวกันส่วนน่ะมันบ่บ่ถนัด กันหาอยู่หากิน แบบว่าหดหัวหดสวนน่ะโอเค
โดย
จะปลูกอะไรก็ยังไม่ได้ปลูกเลย
หาเฮ็ดนี่จน จนเขาว่าเสียไปแล้วปีน่ะปู่ว่า
อืม
คำกับบ่มา
ไปบ่มาจากเถื่อแน่ๆเนาะ
จนจะไปแจ้งผมบ้านค่ะ
ไปตั้งแต่ตีสี่ เก้าโมงเลย
ถ้าบ่มีโทรศัพท์ไปตะกี้ก็
ไปหาแถวใดวะ
เขาได้ขายแล้วอีเอื้อยมีคุณป้าใจดีซอยแล้ว อะไรอย่างหามาหามากิน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่เมตตา บรรดาเคยเคย
ส่วนนี้เมียซ้อนบ่ได้ยัง
อิหยังดู อิหยังเข้าตาน่ะเบิ่งเบิ่งให้หลาเบิ่งดู ไปเห็น
ได้แต่ความเจ็บช้ำ
มื่นตา
แล้วก็ทำเป็นแบบว่า
พ่วง
ไม่เป็นไรค่ะ
มื่นบัดนี้ ออกละ เช็ดเอากองในมือบักลานะเช็ดใส่แบะนี่
เพิ่นและเจ้าก็บอก
อ่ะเช็ดใส่ข่อยนี่เช็ดใส่ข่อยนี่
นี่ก็มีอีเปอร์อีเปอร์บ่
งามมันมีแต่ ดินนะลูก
น้ำกันเด้อ
โน้เช็ดใส่ส่งแม่ลูก
กูบ่เอาเลยเด้อ
อย่าไปยุ่งกับพ่อเจ้าล่าเฮา
อยากโง่ไปก็โง่ไปโลด ไร้สาระ
เจ้าล่าแล้วเธอเป็นเป็นมากแบบเอาคน อันนี้ไปปัว
โดยมันเน่าลูกเฮ็ดเน่าเราอยากให้เก็บเฮ็ดเน่ามา
ให้แม่กลับไปหาข้าวลูกสิบ่อยู่นะอีแม่
แม่กับลูกได้สิไปอยู่นำกันอยู่แม่สิทิ้งลูกสิทิ้งแม่อยู่นี่บ
โอ้ยแม่ เขาเฮ็ดอะไรเนี่ย
่ คนสิมาตกกันให้เฮ็ดหยุบลงอีกแล้วนี่ มันก็สิบ่อยากพ้นขึ้นแหละ
ของเคยของคนมันเคยอยู่ด้วยกันกลับไปหากันแหละ
ไปแล้วพี่น้องจ้าน้องขอกันไม่คลิปหน้า สบายดี